ตอนนี้บันทึกที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่เรามาทำงานที่พิษณุโลกอุทยานแห่งชาติ อะไรวะภูหินร่องกล้าตอนนี้ก็จะไปผาหินแตกนะครับ ไปเที่ยวก่อนทำงานหนึ่งวัน มาถึงแล้วก็ของลงก็ไปเที่ยวเลย เราก็ด้วย มาถึงแล้วเอาหน่ะตะโกนว่าถึงแล้วโว้ยนะ หนึ่งสองสามถึงแล้วโว้ยว้าว ดังไปถึงนู่นเลย ถึงแล้วโอเค อยู่นี่เลยอัน เดี๋ยวหาไปพอต้องปุ้นกัน เฮ้ย จุดชมวิวมาถึงปุ๊บหายเหนื่อยเลย ข้อดีของการมาเที่ยวภูเขา นั่นก็คือเรามาในแต่ละวันรางวัลของไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นหรือว่าพระอาทิตย์ตกในแต่ละวันไม่เหมือนกัน เหมือนว่าเป็นรางวัลของแต่ละวันที่เราได้มาเที่ยวภูเขา อะไรประมาณนี้ ใช่ไหมเฮ้ย ฝั่งนี้ก็สวยเว้ยโอเค เดินทางกลับเนาะ ทางออก700 เมตรบ๊ายบาย เฮ้ย เหนื่อยเว้ยรู้แล้วละไอหินปุ่มหินอะไรนั่นนะ มันเชื่อมกันหมดหินแตกหินแตก เออ ไม่ถ่ายละไม่จะขี้เกียจถือ แบตจะหมด โอเค ไปก่อน
Make it through somehow, through somehow. But then it came all the slamming doors. I blinked and it's over. I don't feel like I felt before. Wish I'd do it all over. You never know just what you got until it's gone, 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 gone. You never know just what.
ก็กลับสวัสดีตอนเย็นนะฮะทุกคนก็อันนี้คือ เวลาประมาณ กี่โมงวะ อันไหน เวลาตอนเย็นของอุทยาน ภูหินร่องกล้านะฮะ ตอนเช้าก็อันนี้มาแล้ว <laughs> ไป อะไรหินแตกหินปุ่มอะไรก็ไม่รู้อันนี้ก็เป็นรอบกองไฟของ ค่ายพัก แล้วก็เชียร์แว่นของเรา เชียร์แว่น แว่นโบกมือดิ ไอ้แว่นเราไปไหนไม่รู้
เหี้ยอะไรวะ
จังหวะสวัสดีครับ <laughs> เช้าเลยอ่ะบรรยากาศรอบกองไฟ
เหมือนเหี้ยเลย
ที่ไม่มีไฟ แต่รอบกองไฟที่ไม่มีไฟ
ก็เหมือนกับการที่ไม่มีใจ
อะไรนะอะไรนะ
ตอนนี้เราอยู่ ก็เหมือนกับการที่เขาไม่มีใจแล้วเราก็ไปนั่งรอเขาอยู่ดี
อะไรนะ เก๊ก <laughs> เจ้า นั่งเก๊กอะ
นี่เราอยู่
แล้วผมเกี่ยวของจริงมากเลยตอนนี้เราไปไหนครับผม
ไปกับตะก้อยครับ เดี๋ยวผมจะสับเกียร์โชว์นะน้อง
นี่
ๆเอาไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
ยังไม่พ้นดอยครับ
รอรอบ
เนี่ยเดี๋ยว
ฮะ โอ้โหมันจะขึ้นมาเหรอ
ขึ้นมาแล้วไง
ก็ไปสินะ โอ้สวย
ด้วยอ่ะ
สาวมั้ง ไม่มี
เกมไทย
รอบเครื่องนี่จัดมาก
อะไร หน้ามึงอ่ะ
พี่สาวครับ เฮ้ยเราต้องสร้างความบันเทิงให้กับท่านผู้ชม หลังจากกินข้าวเสร็จก็มานั่งดู บรรยากาศรอบๆก่อนจะกลางคืนนะ <laughs> เชี่ยอะไรนี่ <laughs> เกิน เม้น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  คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ บ๊าย บายนอน
But now it's R.I.P. Because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghost that you left behind here.
That you left behind. Ghost that you left behind.
What?